แล้ววันนี้เนี่ยอิงก็จะมาแอบนาบากินเหล้านั่นเองค่ะ
กูรู้เรื่องบ้างไหมแล้วใครบอกให้มึงแดกจนเมาให้หญิง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องอิ๋งตัวดำ ชาแนล นะคะทุกคนคะจะบอกว่าวันนี้เนี่ยอิงอกหักอีกแล้วค่ะร้องไห้อกหักบ่อยมากจะบอกก่อนนะคะว่านาบาสเนี่ยไม่ให้อิงกินเหล้าเลยนะคะเวลาอกหักหรืออะไรเงี้ยแล้ววันนี้เนี่ยอิงก็จะมาแอบนาบาสกินเหล้านั่นเองค่ะจะบอกก่อนนะคะเหตุผลที่นาบาสไม่ให้กินเนี่ยก็เพราะว่าอาจจะแบบยังเด็กอยู่นะคะอายุอิงเพิ่งสิบเจ็ดโอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้อิงตรงนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมไปติดตาม Facebook แล้วก็ ไอ จี อิงตรงนี้ค่ะใครอยากให้รับแอดก็ทักแชทมานะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินเหล้าเมาๆกันใครอะเดี๋ยวการ์ตูนอยู่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนแล้วจะไปนอนหรือยังคะอลิสอะนอนหรือยังคะอะนอนหรือยังคะไปเดี๋ยวพี่หญิงพาขึ้นไปนอนดีกว่าไปค่ะพาอลิสไปนอนกันดีกว่าไปนอนกันดีกว่า เฮ้ยหน้าขาวหน้าขาวมากดูแล้วดูหน้าพี่หน้าพี่เหลืองไปนอนหลับดีกว่าเนาะเดี๋ยวพี่อิงก่อนนอนเนาะอ้าวนอนอืมเหมือนเขี้ยวน้องนะคะบางทีจะบอกว่าชอบเหมือนเขี้ยวนางคือมันหน้าเหมือนเขี้ยวมากดูดูทำหน้าเดี๋ยวแป๊บเปิดไฟก่อนน่าจะง่วงแล้วนะคะเดี๋ยวอิงจะเอาน้องนอนก่อนจะเออเฮ้ยนี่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 นอนหลับไหมไม่ต้องจับเลยเดี๋ยวชงนมให้น้องก่อนนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาชงนมให้ดูนะคะว่าชงยังไงนู่นคือน้องนอนนอนรออยู่นั่นก่อนเลยโอเควิธีการชงนมอันนี้คือก้าใส่ขวดนมของน้องนะคะนี่ขวดนมตอนนี้คือที่นึ่งขวดนมอิงไปล้างแล้วก็มันนึ่งไว้นะคะอันนี้นึ่งเสร็จแล้วเอาฝามาปิดไว้นะคะก็ผ้าคลุมไว้หลังจากนั้นเทน้ำต้มสุกใส่นะคะคือเด็กเนี่ยต้องกินน้ำต้มสุกนะอันนี้คือน้ำต้มต้มสุกที่เย็นแล้วชงสักสี่ออนนะคะผสมน้ำร้อนนะคะอย่าร้อนเกินนะคือเราต้องเอามาเทสกับมือเราเนี่ยโอเคได้แล้วร้องแล้วนะเพราะว่าง่วงอยากกินนมเราก็ต้องปิดด้วยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือจุกนมน้องเราต้องสะอาดที่สุดนะคะเพราะว่าเด็กแป๊บนึงนะอลิสสี่ช้อนค่ะต้องอุ้มนะคะมาอุ้มไหมอืม มาอุ้มนอนอุ้มนอนคือวิธีการอุ้มเอาแขนไว้ข้างหลังอย่างนี้แล้วก็ให้นอนอย่างนี้เออจะนอนหลับไหมจะหลับไหมฮะน้องจะหลับไหมเนี่ยอืมอืม สุดท้ายต้องมานอนแขนนะคะทุกคนไม่งั้นไม่นอน เออยิ้มไปสองสิจะนอนไหม เออกรีดไป อืม เออ สรุปไม่ยอมนอนนะคะทุกคนต้องลงมาป้อนข้าวต่อนะคะเพราะว่าน้องไม่ยอมนอนใช่ไหม
มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ทำให้น้องไม่ยอมนอนหลายรอบละ
ดูการ์ตูนนะคะนอนก็ไม่ยอมนอนอะไร
มึงนี่อยู่กับน้องไปเลยมึงอ่ะ
วันๆก็ได้ดูแต่น้องนะคะทุกคนแล้วเมื่อไหร่จะไปแต่งตัวจะสายแล้วนะ
อีกตั้งครึ่งชั่วโมงอีก
ครึ่งชั่วโมงอะไรถึงสิบนาทีหรือเปล่าดูเวลายัง
อีกสามสิบนาทีไปดูน้องอ่ะอะไร
แค่ถ่ายเฉย
ต้องหายทำไม น้องอยู่คนเดียวนะไปสิ
เมมปากเปื้อนเลยอันนี้ก็ทุบอะไรไม่รู้อยู่คนเดียว
เตรียมของเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะปอนปอนเอานี้มาให้ครบด้วยเอาของทุกอย่างเตรียมเอาไว้ให้ครบด้วย
เดี๋ยวเราจะเอาไวน์กันนะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไวน์กินเนี่ยไปเททิ้งกันนะคะต้องเททิ้งก่อนนะคะทุกคนก็คือแน่นมากป๊าดแข็งปะคะความอยากให้มีที่ปิดเหมือนเดิมดูเอาไปตัดเอาไปตัดนะคะทุกคนเราก็ต้องเขย่าขวดก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นไวน์มันจะติดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาแก้วไวน์ก่อนนะคะทุกคนนี่นะคะได้แก้วไวน์แล้วเดี๋ยวเราจะลองทำท่าก่อนนะว่ามันจะคือไหม
เริ่ม
ค่ะ
อิ๋งอิ๋งกินอะไรอ่ะฮะมึงโดนละวานด่าแน่
อันนี้พี่บอลก็ไม่รู้นะทุกคนเพราะว่ามาตอนที่เราอันนี้เสร็จแล้วไวน์ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย จะบอกก่อนนะคะว่าอันนี้คือน้ำเปล่านะคะทุกคนเหนื่อยเว้ย
ไหนวะ เป็นไรอ่ะ
ชีวิตมีแต่อะไรก็ไม่รู้โคตรน่าเบื่อเลย อาใครเขาก็ทิ้งไปหมดเลย มีลักกี้
มึงเป็นบ้าเหรออะไรของมึงเนี่ยตะโกนนั่นแหละเขาทำงานไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วนั่งทำหาอะไรในห้องน้ำอย่างนั้นนะอ่ะแล้วมึงกินเหล้าทำไมของกูมากินทำไมเนี่ย
อ้า
นี่มึงอะไรกูรู้เรื่องบ้างไหม
โอ๊ยก็เราดูแลกูอะ
อะไรของมึงเนี่ยแล้วมึงมากินเหล้าทำไม
เราดูแลกูให้กูดูแลกันไง
แล้วใครบอกให้มึงแดกจนเมาคะหญิง
เมาตรงไหนอยากมีแฟนอะ
ถ้ามึงไม่ออกมานะเดี๋ยวมึงเจอ
เอ้ยโอ้เมาเว้ยเมา
แล้วมึงโว้ทำไมแล้วมึงโว้ทำไม
ก็
มึงลุกขึ้นเลย
มัน อ๋อเรามัน
แล้วมึงมากินเหล้าอะไรตรงนี้นี่มึงเป็นอะไรของมึงไอ้หญิง
ก็เรามันอร่อย
มึงอายุเท่าไหร่สิบหกเองนะ
เจ็ดแล้ว
มึงมาเลย
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมมึงเนี่ยฮะมึงไม่รู้เรื่องแล้วปอมันไปนอนดิอะไรของมึงเนี่มาเมาอะไรอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
โอ้ย
แล้วอ้วกเต็มห้องน้ำให้บ่อยให้มึงแดกเหล้ายิ้มอะไรยิ้มอะไรยิ้มอะไร
ใครมา
แล้วอ้วกเต็มห้องน้ำแค่บอกให้มึงแกล้ง
ไม่ ไม่
มานี่มานี่มันใช่เรื่องเล่นไหมอิ๋งเหล้าวายกูไปแดกหมดอะมา มา มานี่มาไม่ไม่รู้เรื่องแพงแค่ไหนมันรู้ซะบ้างมึงนี่เล่นไม่รู้เรื่อง
เออมึงก็ลองทายดูสิว่ากูเป็นใคร
เป็นใคร
เป็นนี่
มึงเป็นใคร บอกให้เลี้ยงน้องทั้งวันนะมาเล่นอย่างนี้นะไม่ใช่เรื่องอีกบอกก่อน
มึงลองทายดู
นั่ง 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 บอกเลยรอบแล้ว
อย่าเครียดเย็นเลยโอเคค่ะจะบอกว่าทุกคนแผนนี้สำเร็จนะคะแล้วบาสก็เครียดแล้วก็ไปนอนแล้วนะคะเพราะว่าอิงเทวายนะบาส
นั่ง
โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้อิงตรงนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมไปติดตาม Facebook แล้วก็ ไอ จี ตรงนี้ค่ะใครอยากให้เราแอดก็ทักแชทมานะคะใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายเหนื่อยมากค่ะทุกคน